ชมกันต่อเลยครับ
เนี่ยนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงมวยคู่ที่ห้าของรายการนะครับฝ่ายแดงคือเจ้า Wanchana Menayothin ครับฝ่ายน้ำเงินคือศักดิ์ศรี ทวินยิมก็สู้กันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับก็ถือว่าเป็นว่าที่ครับว่าที่นักมวยที่อยู่ในแผนการสร้างทั้งคู่นะครับมาดูได้เลยครับคู่นี้ฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่
มวยไทยที่กรุงเทพวันนี้ ดูนะครับ
ครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นคิวการจัดของโปรโมเตอร์คุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับคุณ
มิตรนครนะของเรานะโอ
มิตรนครครับวันนี้
้จัดมวยดีจัดมวยดีตลอด
ต่างศึกต่างสายนะครับโดยคู่เอกนำรายการน่าติดตามชมเป็นอย่างยิ่งครับพลเอกนายพลคนขอนแก่นวันนี้เป็นทีมเยือนครับมาเจอกับก้องบุรีวอสังประภัยและยังมีคู่รองครับ วี ไอ พี เพชรมหาพรหมกับหุ่นยนต์สิทธิ์เจริญทรัพย์และคู่ค้ำครับราชสีห์ ไอ ที สองพัน กับซีจา ที บี เอ็ม ยิมก็ถือว่าน่าติดตามทั้งรายการแล้วครับในวันนี้ที่ราชดำเนินนะครับก็ศึกวันมิตรชัยส่วนวันศุกร์ครับวันศุกร์ที่รังสิตครับเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจัดเอาไว้ถือว่าเป็นคู่มวยที่แฟนๆรอดูชมเลยครับก็คือเจ้าสถานเมืองเล็กหนุ่มพรเทพครั้งนี้ครับแหมเปิดโอกาสให้วันชัยเกียรติหมู่เก้าครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาแบบสุดมันครับถือว่าเป็นคู่มวยเงินแสนครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตสถานเมืองเล็กกับวันชัยแฟนๆไปชมกันได้นะครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้ศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่รังสิตครับ
ติดตามชม
มวยเริ่มชกหกโมงเย็นนะครับที่รังสิตหกโมงเย็น
มาถึงคู่นี้ครับคู่ปิดท้ายรายการใน ช่วงชั่วโมงที่สามครับซึ่งจะเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาที ให้ท่านได้ชมปิดท้ายรายการของการถ่ายทอดสดสามชั่วโมงส่วนยี่สิบเจ็ดนั้นก็ที่นี่นะครับที่เดิมแห่งนี้ ช่องเจ็ดสีร่วมกับเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเป็นรายการใหญ่อีกรายการหนึ่งครับนอกจากนอกจากยอดมงคลจะป้องกันแชมป์สากลแล้ว มวยมาราธอนชิงรถโตโยต้าที่นี่ครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่สนามที่นี่นะสนามที่นี่เลยที
ครับ
ที่นี่แหละครับ
เดียว ที่ต่อยวันเฮงวันนี้วันนี้วันนี้ต่อยวันนี้
ครับ
ท่านที่ชื่นชอบมวยไทยมวยสามยกเชิญครับ
แม่แฟนๆบอกว่าเสียวไส้เหลือเกินวันเฮงเสียวตอนคะแนนนี่แหละ
โอ้โห โอ้โหร้อยร้อยสิบร้อยสิบสี่ร้อยสิบสามสองเสียงนะครับร้อยสิบห้าร้อยสิบสามหนึ่งเสียง
โอ้โชว์ฟอร์มดีครับแม่แต่คะแนนมาน้อยไปหน่อยครับแต่ว่าก็ยังแม่ยังเป็นผู้ได้รับการชูมือก็ถือว่ายังโล่งอกครับโล่งอก ระดับมวยระดับแชมเปี้ยนโลกอย่างนี้ อะไรมันก็ อาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันได้ ตอนนี้หมดยกแรกก่อนครับหมดยกแรก
ชมภาพช้านะครับผู้ปิดท้ายรายการของการถ่ายทอดสดสามชั่วโมงวันนี้ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสด ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัดนะครับ ยาตราเก้าเหรียญน้ำมันยาตรามาวินยาแก้ไอตราอาปิเช่ บริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนพิมพ์เสพิมพ์เสนน้ำตราโปยเซียนบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดครับ คุณทรงวิทย์คุณกระจรศักดิ์ศักดาพงศานุรักษ์โซดาร็อกเมลเทนเครื่องดื่มตราช้างและบริษัทลอลอริสจำกัดครีมแต่งผมออดัสเอ็กซ์ตร้า
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ทั้งไก่ย่างห้าดาวพร้อมทั้งนมสดเมจินะครับแล้วก็นึกถึงโตโยต้านะครับต้องนึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดสาขานะครับรับประกันเข้าศูนย์ซ่อมถึงแปดปีมีสิบเก้าแห่งนะครับของโตโยต้าเคมอเตอร์
ช่วงนี้ก็จองที่นี่นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษจองที่
ครับ
บริเวณงาน ศาลากลางจังหวัดสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกนี่แหละครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย
ครับ นี่นะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับคลองสวนภูรีสอร์ทครับรีสอร์ทหรูบรรยากาศธรรมชาติครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วย Talk of the Town ครับ Organizer หาดใหญ่รับจัดงานอีเวนต์ทั่วราชอาณาจักรครับก็ติดต่อกันได้รวมถึงทวินสเปเชียลครับโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการนะครับสืบสานตำนานมวยไทยสู่ความเป็นสากลครับแล้วก็อุปกรณ์มวยของทวินครับได้รับการยอมรับนะครับจากสถาบันหลักทั่วโลกเลยทีเดียวสมาคมมวยโลกสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี โอ ยอมรับหมดครับของทวินสเปเชียล
นี่นะครับทวินก็มาตรฐานของโลกเลยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการคู่นี้ก็ซัดกันเต็มที่เต็มเหยียดเลยทีเดียว
สนุกอีกคู่หนึ่งแล้วครับ
อ่า
สนุกอีกคู่หนึ่งแล้วครับ นี่ถือว่าเป็น เรือแร่รอยจันดีจิวเจิ้งปูเซิงเจียวหนังครับคุณสายชนใจพัสกุลโรงพยาบาลเปาโรเมโมเรียลพหลโยธินโรงแรมสยามโซไซตี้เลียบทางด่วนรามอินทราและโรงแรมสยามพาราไดซ์รวมทั้งเดอะโซไซตี้อยุธยารีสอร์ทของคุณชูชีพตรีโภคาสุดท้ายขอบคุณผลิตภัณฑ์กาแฟวันแมนและฉีกทุกความอร่อยนักกินปลาหลังรามซอยยี่สิบสี่
โอ้โหคู่นี้ก็ต้องยอมรับต่อยมันด้วยนะครับทั้งวันชนะแล้วก็ศักดิ์ศรีนี่ดวลกันตลอดเลยทีเดียวแต่ว่ารายการมวยไทยในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับเพชรดีที่ราชดำเนินรายการนี้ก็เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์ มาดูว่าพันพยัคฆ์นะครับยอดมวยสามพศกับซุปเปอร์เล็กแล้วก็เพชรอู่ทองกับไข่มุกขาวบางพลีน้อยกับยอดเหล็กเพชร แล้วก็ตามมาด้วยเรืองเดชกับยอดบัวแดงแล้วก็ดีเซลเล็กนะครับชกกับวิทย์ในวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ
ครับที่ราชดำเนินนะครับพฤหัสบดีหน้าค่าดูแฟนๆบอกเก็บเกินห้าร้อยบาทได้แต่ว่าหนุ่มโบ๊ทบอกไม่เอาครับขอเพียงสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ตามนโยบายท่านดรพงษ์เลยครับของดีราคาถูกเหมือนสินค้าของ ซี พีที่
ครับ
นี่ครับ
พิษณุโลกเนี่ยแหละครับ
นี่นะครับของดีราคาถูกนี่
ราคาประหยัดนะครับ
นี่นี่แน่นอนเลยทีเดียว
ของกินของใช้อาหารสารพัด ซื้อได้ที่นี่
นี่แหละครับเป็นผู้ให้ในวงการของเราจริงๆนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับนายอดิเรกศรีปาทักษ์จาก ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนด้วยครับ
พี่โกมสนุกนะครับ คู่วันชนะกับศักดิ์ศรีต่อยกันไม่หยุด แหมวัดกันครับ วัดเชิงกัน
ถือว่าเป็นรุ่นใหม่รุ่นใหม่ที่น่าติดตามมากๆทั้งคู่เลยทีเดียวครับแล้วก็คุณประเสริฐหอธรรมรัตน์นะครับประธานชมรมสื่อสร้างสรรค์กีฬามวยแห่งประเทศไทยครับได้ขอบคุณท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับซึ่งท่านก็ได้มอบเงินสนับสนุนกิจกรรมของชมรมครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับมอบให้กับชมรมสื่อสร้างสรรค์กีฬามวยแห่งประเทศไทยครับโดยท่านประธานชมรมก็คือคุณประเสริฐหอธรรมรัตน์ท่านก็ฝากขอบคุณท่านดรพงษ์มาณโอกาสนี้ครับ
ท่านก็ไปช่วยเหลือสังคมนะครับมีมวยหน่อยครับศึกรวมพลคนถ้ำสิงห์นะครับศึกรวมพลคนถ้ำสิงห์ที่ ต้านภัยยาเสพติดนะครับเป็นมวยการกุศล มอบรายได้ให้โรงเรียน ชุมชนบ้านถ้ำสิงห์นะครับยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ก็วันที่เราถ่ายทอดสดนี่นะครับยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ชุมพรนะครับ ลูกหมีสนับสนุนนะครับมวยดีมวยมันที่โรงเรียนบ้านถ้ำสิงห์อำเภอเมืองชุมพร นะครับอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลถ้ำสิงห์นะครับอ่ะศึกรวมพลคนถ้ำสิงห์ต้านภัยยาเสพติดไปชมกันครับ
แล้วก็ขอขอเชิญนะครับนักเรียนพลตำรวจรุ่น สี่สิบสาม จห พร้อมครอบครัวทุกท่านนะครับพบปะสังสรรค์ที่เขื่อนอุบลรัตน์ขอนแก่นนะครับในวันเสาร์ ยี่สิบแปด มกราคมเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับดาบตำรวจคำปันนะครับเตชะแก้วนี่เป็นผู้ฝากประชาสัมพันธ์มาแล้วก็ทอดพระป่าสามัคคีนะครับกรุงเทพศรีสะเกษวัดบ้านฝาง ตำบลป่าอาวนะครับอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเสาร์ ยี่สิบแปด เหมือนกันคุณสวัสดีนะครับดวงแก้ว พร้อมทั้งนายกอบตนะครับคุณ ปัญ ปัชปัชญาธรนะครับปัชญาพรจันทวงศ์แล้วก็เลขาอบตคุณประสิทธิ์แก้วพิลึกนะครับร่วมจัดงานด้วย
โอ้โหแม่แกชกตามชื่อเลยครับศักดิ์ศรีไม่มียอมง่ายๆครับศักดิ์ศรีแม่คนนี้ทั้งคู่นะครับแม่อยู่ในแผนการสร้างด้วยกันทั้งคู่ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์คุณภาพระดับอินเตอร์ครับโดยคุณนิดนครแล้วก็ Talk of the Town ครับ
เอ
Organizer หาดใหญ่รับจัดงานอีเวนต์ทั่วราชอาณาจักรติดต่อได้นะครับตอนนี้ชมความมันกันต่อ
โอ้โหคู่นี้เป็นดวลกันเออนี่นี่ใครเจนไปเจนอยู่แล้ว
โอ้โห
ต่อยดีทั้งคู่ครับต่อยดีด้วยกันทั้งคู่
ของ ของดีเลยครับมามาอวดพี่ๆชาวจังหวัดพิษณุโลก
อ้าว
แลกกันเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่
อ้าว
โอ้แฟนๆยังเต็มสนามนะครับแฟนๆยังอยู่เต็มสนาม
วัน วันชนะกับศักดิ์ศรี โอ้โห วันชนะแดงน้ำเงินศักดิ์ศรี
โอ้ โอ้โหมวยมันๆแบบนี้ครับต้องขอบคุณครับช่องเจ็ดสีมาเดินทางมาถึงคู่ที่ห้าแบบสุดมันเลยทีเดียว
โอ้ ต้องปรบมือให้ครับกับคนรุ่นใหม่นักกีฬารุ่นใหม่ของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ อ่ะ
ย้ำอีกทีนะครับในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับกับ
ก็คง ไปไปชมกันไปชมกัน
ศึก ที่นี่ที่เดิมแหละครับศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน ซี พี เอฟ นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมสถานที่ก็คือแห่งนี้แหละครับสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดสามชั่วโมงเต็มเหมือนเดิมครับบ่ายโมงตรงจนถึงสิบจนถึงสี่โมงเย็นนะครับ
ครับ ก็เป็นเวลาเดียวกับวันนี้ครับเริ่มบ่ายโมง จบที่สี่โมงเย็นเป็นสองโปรแกรมใหญ่ของเพชรยินดีกับช่องเจ็ดสีนะครับส่วนวันอาทิตย์ ที่ช่องเจ็ดสีนั้นมวยไทยเจ็ดสีเวลาเดิมนะครับบ่ายสองโมงสิบห้านาที
ครับ
พบกันที่โน่นนะครับวันอาทิตย์ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับภายใน เวทีมวยซึ่งเป็นโดมใหญ่นะครับมี air condition อย่างดี
ครับ
นะครับสำหรับการจัดศึกใหญ่สามชั่วโมง
ครับ
อีกครั้งหนึ่งครับยี่สิบเจ็ดอย่าลืมนะครับชมการถ่ายทอดสดจากพิษณุโลก ยกนี้ยกสุดท้ายแล้วล่ะครับ
เนี่ยแหละครับแหมก่อนจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกเหมือนวันเฮงนี่แหละครับต้องชกแบบนี้แหละครับถือว่าใช้ความสามารถความพยายามครับชกเพื่อจะเป็นผู้ชนะให้ได้ครับวันนี้
ถ้า ถ้าจะพูดไปแล้วก็ถือว่าคู่วันชนะกับศักดิ์ศรีเนี่ยเปิดตัวได้ดีนะครับวันนี้ถือว่าเปิดดีเลยครับ
โอ้โห ดูดิดวลขนาดนี้เจียนไปเจียนอยู่เลยนะไม่ดีจริงนี่ร่วงนะเนี่ยเอาศักดิ์ศรีเอาน้ำเงิน
โอ้โห
เอา โอ้ศักดิ์ศรีต่อย
ที่สำคัญครับแหมได้มีโอกาสชกผ่านหน้าจอช่องเจ็ดสีครับเพราะฉะนั้นทั้งคู่โอ้ชกกันแบบลืมเจ็บเลยครับ
ต้องโชว์ผลงานครับต้องโชว์ฝีมือ ยื่นลูกใหม่ของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น
โอ้นี่
ช่วงชกดีนะครับสูงยาว
นี่แหละซ้อมมาดีถึงต่อยได้อย่างนี้ด้วยนะถ้าซ้อมไม่ดีนี่นั่งไปแล้ว
นี่ร้อยสิบแปดน่าจะต่อยได้ครับอนาคตร้อยสิบแปดหรือร้อยยี่สิบสอง
เออ
ครับโอ้ฝ่ายแดงนี่มีนะโยธินไม่ต้องห่วงครับค่ายนี้ยี่ห้อนี้ฝ่ายน้ำฝ่ายน้ำเงินก็ทวินยิมครับมีเสียแก่คุณณรงค์ว่องประเสริฐการสนับสนุนอยู่โอ้โหอุปกรณ์มวยก็ระดับโลกทวินว่องประเสริฐการอ่าทวินสเปเชียลนะครับ
ที่เห็น อ่า เอา
อือหือ
โอ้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 โดนแล้วเอา
อัปคัต ต่อยดีครับหมัดนี้ของวันชนะ
วันชนะมีนะโยธินไม่ต้องห่วงเลยไม่มีเกียร์ถอยหลังชนอย่างเดียวชนอย่างเดียวชนอย่างเดียวศักดิ์ศรีเอาศักดิ์ศรีมาแล้วเอาวันชนะไป
โอ้โห
ต่อยกันแบบนี้นะครับ
เอาเอาเอาโอ
อนาคต ต่อย้กันแบบนี้อนาคตนั้นเอาไปไว้คู่หนึ่งได้เลยครับ
โอ้โหต่อยมันมากๆเลย
แฟนยังไม่หนีไปไหนครับ
โอ้โหแล้ววัน่ที่สองวันที่สองนี่เสโบ๊ทบอกว่าไปดูที่ราชดำเนินเพชรยินดีนัดนี้เก็บแค่สี่ร้อยห้าสิบนี่ยอดมวยสามสามพศนะครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์กับซุปเปอร์เล็กแล้วก็เพชรอู่ทองกับไข่มุกขาวบางพลีน้อยกับยอดเหล็กเพชรเรืองเดชกับยอดบัวแดงและก็ดีเซลเล็กกับฤทธิ์ด้วยครับ
แม รายการใหญ่นะครับวันที่สองดูนะครับผลงานของทั้งคู่ วันชนะ กับศักดิ์ศรีครับก็ มีศักดิ์มีศรีด้วยกันทั้งคู่ครับ แม่ เสียตังครับคุณปิยรัตน์วชิรรัตนวงศ์ชมไปยิ้มไปครับคู่นี้ ชมกันต่อครับดูกันให้ครบไปเลย
โอ้โหคู่นี้ครับแหมแพ้ชนะนี่ไม่เสียของด้วยกันทั้งคู่แล้วครับแหมมีโอกาสได้มาโชว์พี่ๆผ่านหน้าจอช่องเจ็ดสีกันอีกแน่ครับสำหรับทั้งคู่
ครับนี่คือ ศึก ซี พี เฟรชมาร์ทและคาราวาน ซี พี เอฟ นะครับสดจากสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลก ชมกันต่อครับ
อ้าว อ้าววันชนะแดง
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้าย
วันชนะแดงน้ำเงินศักดิ์ศรีให้ดูกันเต็มอิ่มเลยให้ให้ดูกันเต็มอิ่มเลยนี่ วันชนะแดงนะครับน้ำเงินศักดิ์ศรีโอ้โห
แล้วก็คอมวยไทยคอมวยไทยครับเย็นนี้เย็นนี้ราชดำเนินราชดำเนินครับแหมวันมิตรชัยวันมิตรชัยน่าดูครับต่างศึกต่างสายพลเอกกับเจ้าก้องบุรีวอสังประภัยติดตามได้ครับ
น้ำเงินแกศักดิ์ศรีแกต่อยต่อยพลางถอยพลางวันชนะแกดับเพื่อเอาโดนโดนโดนเอาโอ้แขนก็ยาวแขนก็ยาวก็ต่อยอยู่เรื่อย
โอ้โหดูครับ
เอา
โอ้
โอ้โห
ตอนนี้แม่ชักจะเปิดเกมเร็วแรงแล้วครับวันชนะ
เชื่อว่าผู้สนับสนุนมีติ๊บแน่ครับต่อยกันแบบนี้ ต้องจ่ายติ๊บพิเศษครับ
โอ้โห ชนอย่างเดียววันชนะกันแกเฉยๆเนี่ยเอาโอ้โหเอาศักดิ์ศรีต่อยพลางต้องถอยนะถอยนะไม่ถอยแรกไม่ได้เด็ดเอาวันชนะกระบุกอย่างเดียว
ประเภทรุ่นใหม่ครับแต่ว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวระบบหายใจแม่ถือว่าสอบผ่านด้วยกันทั้งคู่ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยนะครับคู่นี้ นี่นะครับฝ่ายแดงมีนะโยธินฝ่ายน้ำเงินทวินยิม มาตรฐานทั้งคู่เอ้า
โอ้โอ้
โอ
เอาโดนโดนเยอะแล้วโดนเยอะแล้วโดนเยอะแล้วโดนเยอะเอาหมดแล้วครับแม่ระฆังช่วยระฆังช่วย
้ หมดแล้ว มีเสียงปรบมือให้ดังเลยนะครับก็ แฟนปรบมือให้ชอบใจนะครับ ก็ เดี๋ยวพอทราบผลแล้วเราคงต้องลากันได้แล้วครับเพราะว่าสามชั่วโมงเต็มแล้วครับ นี่คือการถ่ายทอดสดแบบยาวนานนะครับ ซึ่งสองโปรแกรมติดต่อกันวันนี้และยี่สิบเจ็ดท้ายที่สุดแล้วนะครับกรรมการชูมือให้นักมวยท่านมุมแดงนะครับก็คือ Wanchana Menayothin ชนะคะแนนศักดิ์ศรีทวินยิมเมื่อชกกันครบ หกยก
โอ้โหต่อยมัน
เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมอย่างเหนียวแน่น
ครับ